ครับ คือท่านผู้ช่วยเพิ่นบ่ได้สาธิตให้เพิ่นว่าสิเฮ็ดเองเลยว่าซั่นลุยเลย ครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อเพิ่นลงแห้งเองเลย วิธีเอาดินขึ้นจากไอ้ ในคลองว่าซั่นดิน กันสมัยนั้นก็เป็นขี้เลนในบ้าน น่ะ คือแล้วคือแล้ว สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ลุงยุ่นพาพี่พาน้องมา พัฒนาคลองน้ำครับ คลองน้ำมันมะฮี หมู่ที่6ตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ว่าสิเอาน้ำขึ้นมื้อแรกนั่นแหละตอนบ่าย เอาเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดคลองน้ำเอาคลองน้ำขึ้นมาใส่หน้าปังเฮ็ดหน้าปังปีนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งนำกันเด้อ ครับตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ครับพี่น้องชาวบ้านกำลังทยอยออกมาจากบ้านครับ กำลังเริ่มมีคนมาแน่แล้ว
อันแข็งวะ
แข็งคอแข็งคอ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ชาวบ้านของเราก็กำลัง โอ้ซอยกันดีครับว่าโอ้สมาน โอ้ เขาทาเขาทาครับพี่น้องบ้านพี่จังสี่ทุกคนนะครับเป็นงานซอยกันดีครับ งาน หมู่บ้านครับอัน เอาน้ำขึ้นใส่เขา ครับพี่น้องเฮาก็ชาวบ้านมีตอนนี้กำลังทยอยออกมาเด้อ ครับกำลังทยอยออกมาตอนนี้ ครับซอยกันดีครับ พี่น้องบ้านมะเฮียงเฮา
เออ โอ้ เอาปรึกษาสร้างว่ะ
ว้ายไผ
ได้เวลาจะปล่อยน้ำแล้วค่ะ
มาไปซื้อที่ล่ะ
เออคือเลยขี้เลย หวาน โอ้ยสูดยาพอดี โอ้ยสูดยาเลย
ทั่วยุ่นพูด เอาเงินให้ลูก
ครับอันนี้ประธานอสมด้วยครับ ประธานบุญจันทร์ หงสวัสดิ์ ครับ ประธานอสมก็มาซอยหมู่ก็คือกัน
บ่มีหน้าเฮ็ดเด้อเด้อ
ปีนี้เพิ่นมีหน้าเฮ็ดอยู่ปีนี้ เออ แต่เพิ่นก็ซอยหมู่บ้านที่คักกว่า งานในบ้านนี่บ่พลาดเราดอกบ่แต่เรื่องใด
ครับวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมะฮีแล้วก็บ้านโคกเข่งนะครับผู้เข้าร่วมพัฒนาคลองส่งน้ำ บ้านมะฮีนะครับวันนี้ก็ได้มีบัตรที่ประชุมนะครับ จากมือคืนที่ผ่านมานะครับว่าพัฒนาคลองส่งน้ำของโครงการ พระราชดำริของบ้านมะฮีนะครับก็มีผู้มาเข้าร่วมประชุม หลายคนเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าบ่เหมือนทุกปีนะครับผู้ที่อยู่ทั้งบ้านนะครับถ้าหากว่าท่านใดออกมาก็ขอให้ออกมาพัฒนาคลองน้ำช่วยกันเพราะว่าจะได้เปิดน้ำนะครับพอพัฒนาคลองเสร็จแล้วก็จะได้เปิดน้ำให้พี่น้องได้ใส่เขาเนาะครับตอนนี้ก็เขาก็กำลัง สิแห้งเหี่ยวเนาะครับกับพอดีก็ได้รับอนุญาตทางองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดนะครับก็ได้ มีมติมาแล้วนะครับให้เปิดน้ำเพราะว่าเพิ่นก็มีระเบียบของเพิ่นอยู่ นะครับนี่ฉะนั้นทั้งบ้านเฮานะครับบ้านมะฮีแล้วก็บ้านก็เข่งนะซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำ จากคลองส่งน้ำบ้านมะฮีนะครับสำหรับผู้ที่บ่ได้มาเพิ่นก็อาจบริจาคมาอาจจะเป็นค่าน้ำนะครับอาจจะเป็นค่าน้ำค่าอาหารค่ากับข้าว นะครับมาร่วมพัฒนานะครับผู้ที่ บริจาคมาเนาะครับเพิ่นก็เมื่อคืนนี่ก็ได้ประชุมมีมติมอบให้เหรัญญิกเป็นคนเก็บเงินนะครับค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทัน เห็นเหรัญญิกอยู่นะครับเห็นขี่รถผ่านอยู่หากว่า อยู่ทางไหนก็ขอให้มาทาง ผู้พัฒนาคลองนะครับเพราะว่าเพิ่นก็บริจาคเงินมาหลายคนอยู่นะครับให้มาเก็บเงิน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น อาจสิบ่คือแต่เก่าเนาะครับอาจสิเฮ็ดระบบใหม่ ระบบว่าให้เหรัญญิกเพิ่นคนเก็บอย่างเดียวแทงค่าใช้จ่ายไปเนาะครับเพราะว่าสิได้เงินสิบ่ได้มีปัญหา ในการ คือเก่าเนาะครับเพราะว่าทั้ง หัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่มก็เก็บมาไว้กับว่าหบมอบให้หัวเล่นดีเป็นคนเก็บ เนาะครับก็รายงานส่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดต่อไปนะครับก็คงที่พูดคุยกับพี่น้องคำนี้ก่อนนะครับหากผู้ใดบ่ท่านได้มาก็ขอให้มานะครับหากผู้แน่ก็หัดแต่มีข้องขึ้นนี่ก็บ่ท่านได้มาจักเทื่อก็มีเนาะครับ <laughs> เนาะครับก็ขอให้มาซอยกันเนาะครับเพราะว่าขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนาะครับตามที่พี่น้อง มีศรัทธาเพิ่นก็บริจาคมาเนาะครับเป็นจำนวนเงิน ผู้ละ100 บาทนะครับก็คงที่พูดคุยกับพี่น้องสำนีก่อนสวัสดีครับ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเฮ็ดงานซอยเพิ่นก่อน ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อครับ เพื่อจะให้ เห็นหลายๆคน ว่าเป็นการพัฒนาบ้านนี้ของเรา ครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ